สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับถือเป็นโอกาสอันดีที่นิสิต ปริญญาโทนะครับคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารนะครับ เพื่อที่จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เพื่อให้นิสิตนะครับได้นำเอาประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับ ไปปรับใช้ในสายบริหารต่อไปนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมนายวรรณวัฒน์ศรีสวัยครับนิสิตชั้นปีที่ 2 รับหน้าที่ดำเนินพิธีการในวันนี้ครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ผมได้นำพาทุกๆท่านนะครับ มาที่โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่นครับ ซึ่งโรงเรียนนี้นะครับอยู่ในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการครับ แต่ที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ยินเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของชื่อสังกัดนะครับ ที่โรงเรียนนี้สังกัดอยู่นะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็คงจะเดาได้ว่าการบริหารงานนะครับ หรือการบริหารสถานศึกษา ของสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ คงจะมีความพิเศษนะครับ ในรายละเอียดนั้นกระผมจะได้ นำ ทุกๆท่านนะครับ ได้ มาพบคำตอบนะครับ โดยมีท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านได้มาอยู่ตรงนี้กับพวกเราแล้วนะครับ ขอต้อนรับนะครับ ท่านผู้อำนวยการดร.สันติ ฤาไชย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่นครับ
ครับ กราบนมัสการ พระคุณเจ้าด้วยครับ
ครับผมสวัสดีท่านผู้อำนวยการนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นคำถามหลักในครั้งนี้นะครับกระผมอยากให้ท่านได้เล่าถึงความพิเศษนะครับในการบริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ ว่ามีความแตกต่างจากการบริหารสถานศึกษาทั่วไปอย่างไรครับ
โรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่นครับ ก็เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้าน ร่างกายการเคลื่อนไหวและสุขภาพนะครับ ก็เป็นลักษณะของนักเรียนที่อยู่ประจำ เรา เด็กของเราเป็นนักเรียนที่ ไม่ปกตินะครับทีนี้การบริหารจัดการเนี่ย เราก็ ใช้รูปแบบบพรบพรก็คือเราเซตให้โรงเรียนเป็นบ้าน นะครับเป็นบ้านก็คือเรามีหอพักที่นักเรียนอยู่ประจำ24 ชั่วโมงนะครับมีหอพักอยู่4หอ4หลัง นะครับแล้วก็ ในลักษณะของบ้านมี เราบริหารจัดการโดยการที่จะให้มีคุณพ่อครูแม่ครูนะครับ ช่วยดูแลและขณะเดียวกัน ครอบครัวแต่ละหลังแต่ละหอก็จะดูแลกันซึ่งกันและกัน นักเรียนก็จะอยู่คละหอนะครับคละกันพี่ก็จะช่วยน้องน้องก็จะช่วยพี่ ช่วยเหลือกันทำงานเหมือน ฝึกประสบการณ์ที่บ้านนะครับ
ครับ
พอก็คือโรงพยาบาล เนื่องจากว่า ลูกของเราเนี่ยนะครับเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายการเคลื่อนไหวและสุขภาพเนี่ย จำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องของ การเจ็บป่วยนะครับแล้วก็การฟื้นฟู สมรรถภาพนักเรียนที่นี่ก็จะได้รับการฟื้นฟูเพื่อการฟื้นฟูนักเรียนเนี่ย มีอยู่2ประเด็นหลักก็คือ1ฟื้นฟูให้เขาอยู่ เด็กที่มีความป่วยเนี่ยให้ปกตินะครับแล้วอันที่2คือพัฒนาเขาให้ดีขึ้น เพราะนั้นโรงเรียน ที่ลักษณะที่2ก็คือ โรงพยาบาล
ครับ
ส่วนลักษณะที่3ก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปก็คือโรงเรียน ที่จัดการเรียนรู้ให้ครบเหมือนหลักสูตรปกติก็คือหลักสูตร8กลุ่มสาระและก็1กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเหมือนกับโรงเรียนทั่วไปปกติครับ
ครับ จากที่ท่านผู้อำนวยการได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้คลายข้อสงสัยไปแล้วนะครับว่าการบริหารงานในโรงเรียนในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่นนะครับซึ่งมีบุคคลพิเศษนะครับก็คือลูกๆนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพมาอยู่ที่นี่นะครับว่าท่านผู้อำนวยการมีวิธีการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างไรนะครับ ลำดับต่อไปนะครับกระผมขออนุญาตเข้าสู่ประเด็นคำถามที่ อาจจะให้ท่านผู้อำนวยการได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องการบริหารจัดการเพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรคุณภาพครับ ต่อไปเรียนเชิญหลวงพี่ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ข้อที่1ในคำถามที่จะพูดคุยเนี่ยนะครับ ขอเรียนในเรื่องของการจัดหลักสูตร
ครับ
ที่ นักเรียน ได้รับของโรงเรียนนี้ นอกจากเราจะใช้หลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการแล้วนะครับโรงเรียนก็มีการปรับ พัฒนาหลักสูตรของตนเองเป็นหลักสูตรสถานศึกษา เรียกว่าหลักสูตรโรงเรียนบุญญสิกขา ก็มี8กรอบกลุ่มสาระ แล้วก็1กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนปกตินั่นแหละแต่เราจะเพิ่ม หลักพุทธธรรม บุญญสิกขาคือทานศีลภาวนาเข้าไป ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทุกรายวิชา ครูทุกคนที่เขียนแผนการสอนก็จะนำ บุญญสิกขาเข้าไปสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชาบุญญสิกขาเป็นหลักธรรมที่เรายึด ในหลักสูตรบุญญสิกขาก็คือทาน ทานตัวนี้หมายถึงว่าการให้ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนจะฝึกการให้ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ให้ทางจิตใจ ให้กำลังใจ นะครับ ให้การปรึกษาหารือกับเพื่อนที่มีปัญหาอะไรต่างๆให้ทางวัตถุก็จะเป็นการให้สิ่งของ นะครับให้ความช่วยเหลือนะครับต่างๆอันนี้คือการให้ของบุญญสิกขา ศรีสังวาลย์ขอนแก่น ประเด็นที่สองคือทาน ทานก็คือประเด็นที่สองคือศีล ศีลคือการรักษาหรือการปฏิบัติ ในกรอบที่กำหนดขึ้นในโรงเรียนเช่น ข้อปฏิบัติของหอพักข้อปฏิบัติของห้องเรียนข้อปฏิบัติทั่วไปของโรงเรียนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นฐานเสริมที่จะทำให้ลูกของเรารู้จักในการ รักษาหรือปฏิบัติ นะครับในเรื่องของกฎหมายขนบธรรมเนียมประเพณีต่อไปในอนาคตที่เขาออกไปสู่สังคมข้างนอกด้วย และส่วนที่3ก็คือเรื่องภาวนา ภาวนาของบุญญสิกขาศรีสังวาลย์ขอนแก่นเนี่ย หมายถึงการที่มีความเพียรความวิริยะความอุตสาหะ ความพยายามเพราะว่าลูกของเราเนี่ย นอกจาก จะมีร่างกายที่ไม่ปกติแล้วเนี่ยต้องใช้ความเพียรอย่างมากในการที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามให้เหมือนกับเด็กปกติ เช่นนักกีฬาต่างๆนักกีฬาว่ายน้ำ กว่าจะว่ายน้ำได้เนี่ยคนที่ไม่มีแขนหรือไม่มีขา หรือมีแขนไม่สมบูรณ์ขาไม่สมบูรณ์ เขาต้องใช้ความเพียรมากกว่า เด็กปกติเป็นหลายร้อยเท่านะครับกว่าจะลงไปได้แต่ยังไงก็ตามผลของความเพียรของนักเรียนเรา ก็สร้างให้เป็นที่ประจักษ์ว่านักเรียนบางคนก็สามารถเป็นนักกีฬาที่ระดับโอลิมปิกนะครับที่ผ่านมาก็เหรียญทองก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่คุณพงศกรแปรยอ และก็น่าเสียดายวันเมื่อวาน ที่แข่งขัน 400 เมตรของ อธิวัฒน์ โพเหนือนะครับแพงเหนือนะครับ ก็ได้เหรียญเงินซึ่งแพ้เขาแพ้ประเทศสหรัฐเพียง 0.01 วินาทีก่อนตอนเข้าเส้นชัย นะครับแต่ก็ได้เหรียญเงินก็ถือว่าเป็นการสร้างคุณประโยชน์ ให้ประเทศชาติเราให้สังคมโลกได้รู้จัก นะครับว่านักเรียนพิการหรือเด็กพิการของหรือคนพิการในประเทศไทยก็มี สมรรถภาพหรือมีศักยภาพไม่แพ้ประเทศใดในโลกนี้นะครับ ในส่วนของ ความหมายของ วัฒนธรรมคุณภาพนะครับ ผมตีวัฒนธรรมคุณภาพเนี่ย เป็นเรื่องของแบบแผนหรือแนวปฏิบัติ หรือวิธีการปฏิบัติของบุคลากร ในโรงเรียนในองค์กรเนี้ย ที่ มีการปฏิบัติที่ตรงกัน นะครับที่เข้าใจตรงกัน แล้วก็มีประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิผล สู่เป้าหมายของนักเรียน หรือเป้าหมายในการ ที่องค์กรมีหน้าที่รับผิดชอบ อย่างเช่นองค์กรของเรามีตั้งเป้าหมายไว้ว่า บ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนเต็มคน เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนในที่นี้ก็ ร่วมมือร่วมใจในการที่จะบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนเต็มคน คำว่าบ่มเพาะ <laughs> ก็คือการที่ทำย้ำๆซ้ำๆทวนๆทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่เสมอๆเป็นการบ่มเพาะ นักเรียนก็จะเกิดคุณลักษณะของนักเรียนก็คือคนเต็มคน นักเรียนที่นี่ถ้าจบออกไปแล้วเนี่ย นักเรียนที่นี่มีความเต็มคนก็คือความดีความรู้แล้วก็ความสุข ความดีก็อย่างน้อยๆก็คิดดีพูดดีทำดี ความรู้ก็ หลักสูตรให้รู้อะไรก็เรียนรู้นะครับ ก็ความสุขก็คือก็มีความสุขกายสุขใจ แล้วก็ เข้าไปอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเพราะนั้นวัฒนธรรมองค์กรจึงเป็นตัวขับเคลื่อน บุคลากรทุกคนไปสู่เป้าหมายขององค์กรเรา ครับ
ครับผมและนี่คือประเด็นคำถามข้อที่1นะครับก็คือเรื่องของวัฒนธรรมคุณภาพครับ
ค่ะ อยากทราบในส่วนของการสร้างวัฒนธรรมคุณภาพนะคะ หรือว่าปัจจัยที่มีส่วนในการสร้างวัฒนธรรม รวมถึงขั้นตอนนะคะ อยากให้ท่านผู้บริหารช่วย
ผมมองปัจจัยในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบอยู่ เรื่องของ ในองค์กรมันจะมีผู้บริหาร มันจะมีผู้บริหาร มีผู้ประสาน แล้วก็มีผู้ปฏิบัติสามปัจจัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นผู้บริหาร การประสานและก็การปฏิบัติเนี่ยต้องสอดคล้องกัน ผู้บริหารต้องมีนโยบายที่ชัดเจน นะครับมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน มี เป้าหมายที่ชัดเจน การประสานงานให้ลงไปสู่การปฏิบัติย่อมใช้ผู้ประสาน ที่นี่ก็จะถ้ามองภาพก็คือมีผู้บริหารมีรองผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการก็จะเป็นคนที่เข้าไปเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นงานต่างๆของโรงเรียนขององค์กรเนี่ย จะถูกเซตออกมาเป็นกระบวนการทำงานแล้วก็เป็นเป้าหมาย โดยมีรองผู้อำนวยการประสานงานกับครู นะครับเป็น ผู้ปฏิบัตินะครับครูและบุคลากรเป็นผู้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นปัจจัยของผู้บริหารเนี่ยจะต้องชัดเจนในเรื่องของเป้าหมายและวิธีการ ผู้ประสานก็คือรองผู้อำนวยการที่ต้อง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประสานงานที่จะให้การเคลื่อนงานได้ไม่ขลุกขลักนะครับไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค หรือสามารถช่วยในการแก้ปัญหาใน ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้อย่างนี้นะครับส่วนผู้ปฏิบัติก็จะสบายใจว่าเขามีองค์ความรู้เขาสามารถปฏิบัติได้ แล้วถ้าเราไม่มีองค์ความรู้ถ้าเขาไม่มีองค์ความรู้เราก็ให้ฝ่ายประสานในการเชื่อมโยงให้เกิดองค์ความรู้ในสู่การปฏิบัติได้อันนี้คือปัจจัย กระบวนการหรือวิธีการ ที่ผมทำก็ใช้ คำสั้นๆสามชอนะ เชื่อ ชอบแล้วก็ต้องช่วย งั้นเชื่อเนี่ยก็สร้างความเชื่อมั่น เป็นผู้บริหารในการ ให้เชื่อมั่นว่าองค์กรของเราเนี่ย มีเป้าหมายที่ชัดเจนเสร็จแล้วเราก็ต้องเชื่อว่าพวกเราสามารถเขาต้องเข้าใจว่าเขาต้องเชื่อบุคลากรทุกคนต้องเชื่อว่าผู้นำ ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ จะต้องสามารถ เป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ สามารถนำพาเขาสู่การทำงานที่ประสบผลสำเร็จได้ เมื่อเขาเชื่อเขาก็ชอบ ทุกคนก็ชอบว่า ได้รับมอบหมายหน้าที่ ที่ชัดเจนเข้าใจในการปฏิบัตินะครับเมื่อเขารู้บทบาทหน้าที่ของเขาแล้วเขาก็ลงมือสู่การปฏิบัติก็คือช่วยให้องค์กรของเราเขาช่วยกันทำงาน ในหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายนะครับแล้วก็เกิดผลการปฏิบัติงาน ที่ชัดเจนขึ้นมานะครับไปสู่เป้าหมายที่เรากำหนดของไว้ในกิจกรรม และเป้าหมายใหญ่ขององค์กรหรือโรงเรียนเรานะครับเพราะฉะนั้นเชื่อชอบช่วยจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะต้องสร้างให้เกิด นะครับทุกคนต้องมีความเชื่อแม้แต่ตัวผู้บริหารเองก็ต้องเชื่อว่าทำได้ นะครับถ้าไม่เชื่อก็ไม่สู่ลงสู่การปฏิบัติได้นะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เนี่ยค่ะ มีลักษณะวัฒนธรรมภายในองค์กรอะไรบ้างที่เปลี่ยนไป แล้วก็ท่านผอ.เนี่ยมีวิธีการบริหารจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นอย่างไรบ้างคะ
สถานการณ์โควิดเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ เป็นอุบัติขึ้นนะครับเพราะนี้พอการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราก็ ทำให้การวัดปฏิบัติหรือวิธีการปฏิบัติเดิมๆเนี่ยต้องเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปโดยเฉพาะโรงเรียนเราเนี่ย แต่ผมมองว่า วิกฤตที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้เป็นตัวที่จะทำให้ ภารกิจหรือหน้าที่ของเราต้องหยุดไป อันนั้นจะเห็นว่าโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่นเนี่ยเปิด ทำการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 มาเป็นปัจจุบัน นะครับ ก็โดยเน้นเรื่องของให้ทุกคนได้ตระหนักและเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวิกฤตที่เกิดขึ้น แล้วเรียนรู้มัน พอเรียนรู้มันปุ๊บเราก็ มาวางแผนหรือมาตรการว่าการป้องกันของเราจะเกิดอะไรอันนั้นตัวที่เปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดคือทุกคนต้องรู้และเข้าใจสถานการณ์หรือวิกฤตที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ เมื่อวันที่ 16 สิงหาโรงเรียนเราก็เข้าสู่ โครงการ Sandbox Safety Zone in School ของกระทรวงศึกษาธิการและก็กรมอนามัย ซึ่งเป็นโครงการที่ สามารถที่จะให้ เป้าหมายก็คือว่าให้นักเรียนมาเรียน onsite ในโรงเรียนให้ได้นะครับเพราะนั้นแต่ว่าเขาก็ถือว่าเราเป็นต้นแบบ เพราะเราสามารถเปิดตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนมาแล้ว โรงเรียนอื่นในจังหวัดขอนแก่นนี่เปิดอยู่2โรงที่นี่แล้วก็เป็นโรงเรียนเอกชนที่บ้านไผ่อีกโรง นอกนั้นเขาปิดเทอมกันหมดเขาปิดหยุดเรียนแล้วใช้ on อื่นๆ เช่น ออนไลน์ on hand on demand อะไรทั้งหมด แต่ของเราที่นี่จัด2 on ก็คือ onsite นักเรียนอยู่ที่นี่ประมาณ 60% แล้วก็ ออนไลน์ที่บ้านนะครับ ก็ทีนี้ พอโรงเรียนเราเข้าสู่ระบบนี้มาตรการของเราก็จะเพิ่มขึ้น ผมใช้วิธีการ2อย่างก็คือมาตรการก็คือวิธีการ หลักการหรือวิธีการในการป้องกันควบคุมเนี่ย เข้มแข็ง นะ วิธีการเข้มแข็ง วินัยเข้มข้น เพราะฉะนั้นครูทุกคนบุคลากรทุกคนที่นี่แม้แต่นักเรียนเองก็ต้องมีวินัยในตนเอง เข้มข้นก็คือต้องเพิ่มจากวินัยที่เรามีอยู่แล้วล่ะ เราก็เพิ่มวินัยของเราให้สูงขึ้นหมายว่า รับผิดชอบความรับผิดชอบของเขาสูงขึ้นรับผิดชอบต่อตนเอง รับผิดชอบต่อพื้นที่รับผิดชอบต่อเพื่อน ในโรงเรียนเรา เพราะฉะนั้นครูและบุคลากรจะต้องมีวินัย นะมาตรการของเราก็เช่นมาตรการตั้งแต่มาตรการส่วนตัว ก็ล้างมือล้างไม้ใส่แมส นะครับอยู่ห่างระยะสังคม อย่างเงี้ยเป็นมาตรการที่เรากำหนดขึ้นจะออกโรงเรียนหรือเข้าโรงเรียนต้องโชว์ไทม์ไลน์ คุณต้นก็ต้องโชว์ไทม์ไลน์วันนี้คุณไปไหนมาบ้าง ไทม์ไลน์ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เราจะสามารถขีดวงได้ว่าเฮ้ยคุณเสี่ยงแล้วนะถ้าเสี่ยงคุณต้องไป test นะ ATK case ของคุณต้องเกิดถ้า test ไม่ผ่านคุณก็ต้องถูกกักตัวหรือถูกเข้าไปโรงพยาบาลในสนาม เป็นกระบวนเป็นมาตรการของเรา นะครับพอมาตรการเข้มแข็งวินัยเข้มข้นก็สร้างให้เราเนี่ยอยู่จนปัจจุบันได้ซึ่งอนาคตเราไม่รู้นะแต่ณอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เราไม่มีวิกฤตโควิดขึ้นมาในโรงเรียน ครับ
ถามท่านผู้อำนวยการว่าท่านผู้อำนวยการได้ใช้หลักพุทธธรรมมาปรับใช้ใน วัฒนธรรมคุณภาพในองค์กรไหม อย่างไร
เท้าความว่าผมจบปริญญาเอกด้าน นวัตกรรมและการพัฒนาท้องถิ่น เพราะนั้นเวลาเอาลงมาสู่การปฏิบัติจริงก็ค่อนข้างที่จะ สร้างนวัตกรรม นะ ให้เกิดการ พัฒนาอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่ศรีสังวาลย์ตอนอยู่กาฬสินธุ์ผมทำโรงเรียนวิถีอีสาน ใช้บุญในการพัฒนา พอมาอยู่ที่ศรีสังวาลย์ขอนแก่นเนี่ย ก็วิเคราะห์ว่าสิ่งที่ น่าจะพัฒนา โดยใช้หลักธรรม ผมใช้หลักธรรมในการทำงานตลอด เพราะฉะนั้นหลักธรรมที่สร้างองค์กรก็ใช้หลักธรรมเดียวกันนั่นแหละ กับการ สร้างหลักสูตรบุญญสิกขาเพราะฉะนั้นหลักธรรมบุญญสิกขาก็นำมาใช้กับการสร้างองค์กร เพราะครูทุกคนก็จะมีทาน มีศีลมีภาวนา
ในหลักไตรสิกขาเนาะ
ใช่ครับทานก็ยิ่งต้องให้เพราะว่านักเรียนของเราเนี่ยถ้าไม่มีความรักความเมตตาไม่ให้ความรักความเมตตาความเอ็นดู ในการช่วยเหลือเด็กๆเนี่ย การให้ความช่วยเหลือเด็กๆของครูที่นี่ต้องให้มากนะ ให้น้อยไม่ได้เพราะว่า สั่งการบ้านสั่งงานแล้วหยุดก็ไม่ได้ต้องติดตาม ทีนี้แต่เรามีข้อดีก็คือว่าติดตามที่ห้อง ไม่พอก็ติดตามที่หอพักก็เหมือนกับการตามไปติดตามที่บ้านก็เป็นการให้ทานที่นี่ให้ความเสียสละ ครูที่นี่ทำงานหนักมาก นะครับ หนักกว่าครูปกติเพราะนอกจากจะดูคือครูปกติเนี่ย พอหมดเวลาเรียนก็คือกลับบ้านใช่ไหมครับแต่ที่นี่กลับก็ส่วนหนึ่งได้กลับแต่ส่วนหนึ่งต้องเป็นเวรต้องเข้าเวรดูแลลูกๆเพราะนั้นทานของครูก็ยิ่งต้องมากเป็นปกติ ศีลก็เหมือนกันที่นี่ศีลก็ครูทุกคน มีศีลก็คือรักษาศีล รักษาข้อปฏิบัติโดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งต้องมีศีลมากก็คือมาตรการก็จะกลายเป็นศีลของเขา ว่าคุณต้องทำตามมาตรการที่โรงเรียนกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นศีลก็เป็นตัวที่ทำให้สังคมเนี่ย มีความ เป็นอยู่ที่เป็นความเป็นสุขนะครับและภาวนา ก็เหมือนสอดคล้องกับข้อแรก ก็คือฐานภาวนาตัวเนี้ยถ้าคุณจะสอนเด็กแล้วจบเลยในชั่วโมง มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะลูกเราต้องใช้ความ ภาวนาอย่างมาก ถ้าเวลาลูกเราทำกิจกรรมอะไรไม่ได้ก็ต้องตามต้องทำย้ำทำอยู่นั้นผมใช้คำว่าบ่มเพาะ เพราะฉะนั้นภาวนาจึงเป็นสิ่งที่ครูจะต้องมีมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่หลอมเอาบุคลากรในองค์กรโดยใช้หลักพุทธธรรมบุญญสิกขาทานศีลภาวนาเนี่ยจึงเป็นตัวที่จะทำให้ องค์กรของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรก็สามารถขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ได้ครับ
ครับสำหรับคำถามถัดไปอยากจะถามท่านผู้อำนวยการนะครับ อยากจะให้ท่านได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับวัฒนธรรมคุณภาพที่เห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ จะได้เห็นว่ามันมีความชัดเจนอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมคุณภาพ หรือวัฒนธรรมองค์กรครับผม
ที่ชัดเจนที่สุดของวัฒนธรรมองค์กรที่นี่คือเรื่องความร่วมมือ ความร่วมมือร่วมใจ นะครับในการทำงานทุกกิจกรรมเนี่ยครูทุกคน มีบทบาท แล้วก็ใช้บทบาทหน้าที่นั้นเข้ามาร่วมมือกันทำ เพราะฉะนั้นทุกกิจกรรมที่มีนะครับ ความร่วมมือจะชัดเจนมาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กกลางใหญ่นะครับทุกคน การร่วมมือจากการเขาเกิดจากหนึ่งคำสั่งหรือว่าการมอบหมาย อันที่สองคือความร่วมมือที่เกิดจากความสมัครใจ หรือความอยากที่จะช่วย กับเพื่อนๆบางงานเนี่ยโรงเรียนแทบไม่มีคำสั่ง แต่พอมีกิจกรรมปั๊บเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือในการที่จะมาร่วมกันทำงานให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า กิจกรรมหลักที่ให้เห็นเนี่ยหรือว่าวัฒนธรรมองค์กรที่เห็นชัดก็คือความร่วมมือร่วมใจ ในการที่จะช่วยกันทำงาน นะครับ ส่วนพฤติกรรมแสดงออก ที่ชัดก็คือพฤติกรรมขององค์กรก็คือองค์กรนี้ มีความรักความสามัคคี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งที่นี่ไม่มีที่นี่เรื่องวินัย ผิดการผิดวินัยหรือกรณีวินัยของโรงเรียนที่นี่เป็นศูนย์ เพราะไม่เคยมีการสอบสวนทางวินัย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ เราสามารถพูดจากันได้ ตกข้อตกลง สร้างความเข้าใจก็จะไม่เกิดความทะเลาะเบาะแว้งที่นี่ไม่มีวินัยที่นี่ไม่มีเบาะแว้งที่นี่ไม่มีก๊กไม่มีเหล่า มีก๊กเดียว เป็นก๊กการทำงานร่วมกัน ซึ่งก็แปลกว่า จริงๆแล้ว การอยู่ร่วมกันเยอะๆเนี่ยก็จะมีการขัดแย้งแต่ว่าขัดแย้งมันมีแต่ว่า เชื่อมข้อเชื่อมการขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้น ก็เลยมองเป็นภาพของความสามัคคี นะครับ
ครับผม ในอนาคตท่านผู้อำนวยการคิดว่าจะมีทิศทางหรือว่ามีการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรหรือวัฒนธรรมคุณภาพใดไปในทิศทางใดบ้างครับผม
ทิศทางการพัฒนาองค์กรเนี่ย ก็คือส่วนผมเนี่ยผมมีหลักการพัฒนาอยู่3หลักง่ายๆ <laughs> ผมเรียกว่าการบริหารจุดจุดจุดนะ จุดที่หนึ่งก็คือจุดเด่นพวกเราทุกคนก็หลอมกันสร้างให้จุดเด่นโรงเรียนนี้มันเกิด สร้างความ รักสามัคคีนะครับรู้รักรู้สามัคคีนะครับ ก็สร้างจุดเด่น เพราะฉะนั้นจุดเด่นคืออะไรจุดเด่นคือ first impression คือความประทับใจ นั้น องค์กรเนี้ยบุคคลในองค์กรนี้จะต้องร่วมมือร่วมใจกันสร้างจุดเด่น นะครับอย่างเช่นท่านเข้ามาเนี่ยจุดเด่นอาจจะเป็นเรื่องของความสะอาด อาจจะเป็นเรื่องของการทุ่มเทในการดูแล การจัดมวลประสบการณ์ให้กับลูกๆจุดเด่นในเรื่องของอาคารสถานที่ที่มีความเพียบพร้อม ก็คือเดินเข้ามาแล้วประทับใจแล้วกลับออกไปว่าไปศรีสังวาลย์ คุณได้อะไร อันนี้คือจุดเด่น บางคนก็อาจจะ ได้หลายอย่าง บางคนมาเฮ้ยโรงเรียนนี้สวยจัง สะอาดจัง นี่โรงเรียนนี้ทำไมส่งเสริมกัน ให้เด็กมี งานอาชีพเกิดรายได้ระหว่างเรียนได้ดีอย่างเงี้ยอย่างข้างหน้าเรามีสคูลบัสเนี่ย ก็เป็นจุดเด่นของเรา นะครับเอ้ยทำไมโรงเรียนศรีสังวาลย์ผลิต นักกีฬาระดับโลกได้ ก็เป็นจุดเด่น จุดอันที่สองคือเน้นจุดขาย ไอ้เรื่องจุดขายนี่เป็นเรื่องสำคัญ ผมถือว่าในสามจุดนี้จุดขายสำคัญที่สุด คือจุดขายคือคุณภาพ คุณภาพของครู คุณภาพของ นักเรียน นะครับ นั้นคุณภาพสองคุณภาพเนี่ยคือจุดขายของเรา นั้นครูทุกคนต้องมีองค์ความรู้ ต้องมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะลูกของเราเป็นลูกของเด็กพิเศษเนี่ยต้องมีความรู้เฉพาะของเด็กพิเศษโดยเฉพาะ นะครับกระบวนการ ในการสร้างเสริมมวลประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนนอกห้องเรียนครูต้องเก่ง ต้องมีคุณภาพ นะครับนักเรียนเมื่อได้รับการฝึกการบ่มเพาะแล้ว นักเรียนที่นี่ก็ต้องมีคุณภาพ คุณภาพที่เรามองออกที่นี่ มีโครงการหนึ่งคือโครงการ สร้างความเป็นเลิศเฉพาะบุคคล คำว่าความเป็นเลิศเฉพาะบุคคลก็คือความเป็นเลิศเฉพาะตัวของลูกๆเรา อยู่ในเวของว่าใครจะเลิศทิศทางไหนก็เป็นเรื่องของตัวของเขา ที่จะถูกสร้างขึ้นมา เด็กบางคนชอบกีฬา ภาคบ่าย 3 โมงถึงบ่าย 5 โมง เด็กก็ลงไปเล่นกีฬา เด็กชอบอาชีพก็ไปอาชีพไปแปลงเกษตรไป ร้านเบเกอรี่ เด็กชอบศิลปะก็ไปเรียนศิลปะเขา เด็กชอบบริการขายของไปร้านขายของอย่างนี้เป็นต้น เขาก็จะเป็นเลิศจากนั้นพอจบออกไปม.6 ออกไปเขาก็เป็นสู่เส้นทางของเขาใครชอบวิชาการ ก็มอบครูวิชาการ ก็จะเสริมให้ นะครับอย่างปีที่แล้วเราก็เด็กของเราก็ ไปเรียนมหาลัยได้นะครับไปประกอบอาชีพได้ไปเรียนการอาชีพได้ แล้วก็อยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะดำรงชีวิตได้มีกิจกรรมของเขา มีกิจกรรมในการที่จะดำรงชีวิตของเขาได้อย่างอิสระที่บ้านของเขาได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวสำคัญคือคุณภาพ จุดที่3คือมีจุดหมายร่วมกัน จุดหมายร่วมกันก็คือทุกคนกิจกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม้แต่ ท่านมาวันนี้ทุกคนก็เข้าใจว่าต้นเขาทำอะไร เขาทุกคนรู้ด้วยกัน จะไม่กักว่า <laughs> ฝ่ายนั้นทำอะไรฝ่ายนี้ทำอะไร ทุกคนต้องมีจุดหมายร่วมกันต้องเข้าใจร่วมกันว่ากิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรถึงเกิด แล้วทุกคนก็จะมีส่วนร่วม นะครับ เข้าใจ นะครับทุกคนเข้าใจ นะครับในกิจกรรมแต่ละกิจกรรม เพราะฉะนั้นการองค์ประกอบของ3จุดเนี่ย มันถึงเป็นทิศทางที่จะขับเคลื่อน ผู้อำนวยการมีหน้าที่ที่จะศึกษานโยบาย และก็ตั้งเป้าหมาย ใช้3จุดนี้เคลื่อนเข้าไปก็จะเกิดภาพขององค์กร ที่มีประสิทธิภาพขึ้นครับ
ครับผมจะเห็นได้ว่านะครับวัฒนธรรมคุณภาพถือเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญนะครับต่อนักบริหารในปัจจุบันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะนำพาโรงเรียนนะครับครูและบุคลากรนะครับรวมถึงลูกๆไปสู่การขับเคลื่อนวัฒนธรรมที่มีคุณภาพให้เกิดขึ้นในโรงเรียนได้นะครับจะเห็นได้จากที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวถึงนะครับว่าการเป็นนักบริหารการศึกษานั้น เราก็สามารถจับเอาทฤษฎีของ นักวิชาการท่านต่างๆมาในการบริหารได้นะครับแต่ท่านอยากให้มีการเพิ่มเติมเรื่องของการจัดการศึกษานักจัดการศึกษาเข้ามาด้วยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มเติมนะครับการบริหารให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในวันนี้ท่านผู้อำนวยการก็ได้มาให้คำตอบในเรื่องของวัฒนธรรมคุณภาพกับทางคณะนะครับจึงได้รับความรู้และแนวคิดอย่างเต็มเปี่ยมนะครับในนามนิสิตนะครับขอขอบพระคุณในความกรุณาของท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้นะครับหากมีเรื่องใดที่ทางนิสิตจะได้มาขอคำแนะนำความรู้ต่างๆนะครับก็จะได้มา ขอความอนุเคราะห์ท่านเช่นเดิมนะครับครับผมและในวันนี้นะครับผมนายวรรณวัฒน์ศรีสวัยนะครับตัวแทนนิสิตชั้นปีที่2นะครับ จากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการดร.สันติ ฤาไชยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสังวาลย์ขอนแก่น มาณโอกาสนี้นะครับและต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ครับ